ประวัติศาสตร์ประเทศรัสเซียตอนที่สาม การก่อกำเนิดและล่มสลายของสหภาพโซเวียต ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูตอนที่หนึ่งกับสองก็ควรจะย้อนไปดูก่อนนะ เพราะว่าตอนที่หนึ่งกับสองเนี่ยก็เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สมัยเก่า แล้วก็ต้นเหตุที่ทำให้กลายเป็นสหภาพโซเวียต ต้องบอกก่อนออฟเป็นคนที่อ่านมาเล่าเฉยๆนะออฟไม่ได้เป็นนักประวัติศาสตร์ฉะนั้นออฟก็ไม่ได้รับรองว่าความถูกต้องหรือว่าชื่อบุคคลอะไรเล่าให้เพื่อนๆที่จะจะมาเที่ยวรัสเซียได้ฟังเฉยๆ คือรัสเซียนี้ต่างจากยุโรปประเทศอื่น เพราะว่ามีในส่วนของคอมมิวนิสต์เข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงท้ายๆ ตั้งแต่สมัยที่มีกษัตริย์ปกครองเรียกว่าซาร์ใช่ไหมจริงๆก็คือจักรพรรดิเนี่ยแหละ ในความคิดของออฟเนี่ยตั้งแต่สมัยที่มีกษัตริย์ปกครองนะ คนรัสเซียมีแต่ความอดอยาก คือจริงๆแล้วรัสเซียเขาก็มีจักรพรรดิเรียกว่าซาร์ดีกว่าซาร์ก็คือจักรพรรดินะที่เป็นมหาราชเนี่ยถึงสององค์ อาจจะมีแค่ช่วงเวลานั้นที่คนรัสเซียโอเคหน่อยนึง แต่ว่าสมัยของซาร์องค์อื่นน่ะคนรัสเซียไม่เคยกินดีอยู่ดี เหตุผลเพราะว่าประเทศรัสเซียนี่มันใหญ่มากใช่ไหมมีพื้นที่ตั้งหนึ่งในหกของโลก ฉะนั้นประชากรแรงงานก็มากตาม แล้วก็เขาก็มีพวกพระราชวังอะไรที่สวยงามมากมาย เขาเอาจากไหนมาสร้างอ่ะ ก็เอางบประมาณขูดรีดภาษีประชาชนมาสร้าง แล้วก็เอาแรงงานประชาชนมาสร้าง ฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยเรียกได้ว่าเมืองนี้เขาบอกว่าสร้างขึ้นมาบนกองเถ้ากระดูกของแรงงานที่ถูกเกณฑ์มาสร้างเมือง แล้วทีนี้คือด้วยความที่อดอยากยากแค้นมาแต่ไหนแต่ไร ฉะนั้นประชาชนเนี่ยก็มีความไม่พอใจระบบของกษัตริย์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงนั้นอีกของทางยุโรปทางตะวันตกอ่ะแล้วมีกระแสแพร่เข้ามาคนเริ่มได้เรียนหนังสือมากขึ้นก็เริ่มเกิดความคิดที่จะอยากจะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง มันก็มาจุดติดเราอาจจะเคยได้ยินลัทธิมาร์กซิสโดยคาร์ลมาร์กซ์เนี่ยซึ่งจริงๆมาจากเยอรมันนะแต่ว่ามันมีแนวความคิดเนี่ยแพร่กระจายมาเข้ามาในในรัสเซีย แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยประกอบกับว่ามีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วย แล้วก็ซาร์องค์สุดท้ายที่ปกครองเนี่ยก็ไม่ใส่ใจประชาชนด้วยก็คือซาร์นิโคลัสที่สองฉะนั้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยซาร์นิโคลัสที่สองเนี่ยก็ส่งทหารออกไปรบ แล้วก็ทหารก็ตายไปเป็นล้านเลยนะคือทหารรัสเซียนี่ตายมากที่สุดเลยนะเศรษฐกิจก็แย่แล้วก็อะไรอะไรต่างๆก็เลวร้ายไปหมดเลยฉะนั้นประชาชนก็ลุกฮือขึ้นมาเพื่อโค่นล้มซาร์สุดท้ายพระองค์ก็ต้องสละราชสมบัติคืออันนี้คือเราเท้าความครั้งที่แล้วนะแล้วทีนี้ก็เกิดบุคคลหนึ่งขึ้นมาก็คือ Vladimir Lenin คือคือจำชื่อคนสำคัญก็คือสองคนคือเลนินกับสตาลิน Vladimir Lenin เนี่ยก็คือเขาเป็นคนที่ได้รับการศึกษามาเป็นคนที่เชื่อในลัทธิมาร์กซิสที่เราพูดถึงเนี่ยนะแล้วเขาเป็นคนหนึ่งในกลุ่มผู้นำในการปฏิวัติพรรคบอลเซวิกจริงๆเลนินมีความคิดแค่ว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงการปกครองเท่านั้นเองแล้วก็อยากให้ประเทศเจริญสุดท้ายก็คือซาร์นิโคลัสที่สองถูกโค่นไปใช่ไหมแล้วก็ทั้งครอบครัวเนี่ยก็ถูกจับไปถูกยิงอ่ะในชั้นใต้ดินของคฤหาสน์แห่งหนึ่ง ทั้งราชวงศ์ก็เสียชีวิตกันหมด เขาบอกว่าน่าจะมาจากการสั่งการของเลนินนั่นแหละ แต่เลนินไม่ยอมรับนะ พอเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนปุ๊บประเทศโอเคปั๊บพรรคบอลเซวิกเนี่ยเรียกว่าฝ่ายแดง ฝ่ายเดิมก็คือฝ่ายขาวคือฝ่ายนิยมกษัตริย์ใช่ไหมต้องการจะฟื้นฟูราชวงศ์กลับคืนมา ก็สู้กัน ผลปรากฏว่าฝ่ายขาวก็ถูกโค่นไป แต่ตัวเลนินเองก็ไม่ได้ปกครองอยู่นานนัก พอพรรคบอลเซวิกได้ปกครองประเทศแล้วเนี่ยก็แน่นอนว่าเปลี่ยนระบอบใช่ไหมเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง Russia ก็ถอนตัวกลางคันอยู่แล้ว เพราะว่าเปลี่ยนแปลงการปกครองใช่ไหมแล้วก็พอเป็นคอมมิวนิสต์ปุ๊บเลนินเองก็ไม่ได้อยู่ได้นานนัก เพราะว่าสุดท้ายก็คือถูกคนลอบสังหาร ก็คือเอาปืนเข้ามาจ่อระยะใกล้เลยอะไรเงี้ยแต่โชคดีที่ไม่โดนส่วนสำคัญ แต่กระสุนมันก็ฝังอยู่ข้างในตัว อีกหลายปีถัดมาเลนินก็เสียชีวิต คืออยู่ได้ไม่นาน คือสรุปว่าเป็นคนที่คิดจะเปลี่ยนแปลงประเทศ เป็นคนแรกที่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเจอกับมรสุมการต่อต้านแล้วก็สุดท้ายก็เสียชีวิต ฉะนั้นคนถัดมาที่ขึ้นมาปกครองแทนเนี่ยคนเนี้ยต้องเรียกได้ว่าเป็นคนที่ทำให้ Russia เนี่ยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็คือโจเซฟสตาลิน เป็นลูกน้องของเลนินมาก่อน คือคนนี้จริงๆไม่ใช่คน Russia แต่เป็นคนจอร์เจียนะ แต่ว่าเชื่อในลัทธิคือเชื่อในการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยแล้วก็เคยเข้ามาปฏิวัติร่วมกับเลนินบ่อยครั้ง แล้วก็ถูกเนรเทศไปอยู่ไซบีเรียบ่อย แล้วก็กลับมาปฏิวัติอีก แล้วก็ถูกเนรเทศอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนของสตาลินเนี่ย เหตุการณ์สำคัญเลยก็คือที่เราก็เคยได้ยินใช่ไหมคอมมิวนิสต์ทุกคนคิดว่าคอมมิวนิสต์คืออะไร คอมมิวนิสต์ก็คือทุกคนจะไม่มีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง ก็คือทุกอย่างเนี่ยตกเป็นของรัฐหมด ฉะนั้นช่วงนั้นน่ะใครที่มีทรัพย์สินแบบพวกเศรษฐีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะโดนริบทรัพย์หมดเลย เอาไฮไลท์ของช่วงสตาลินก็คือเป็นคนที่เปลี่ยนระบอบ ให้กลายเป็นคอมมิวนิสต์อย่างแท้จริงเลย เพราะว่าของเลนินนี่ยังแค่อยากจะให้ประชาชนกินดีอยู่ดีขึ้นเฉยๆ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก อันนี้คือเปลี่ยนเลยว่าพอคอมมิวนิสต์ก็คือทุกคนห้ามมีทรัพย์สินของตัวเอง คือทุกคนเท่ากันไง ไม่เหมือนช่วงสมัยเนี่ยคือระบบทุนนิยมใช่ไหมคือใครทำมากได้มาก หรืออาจจะมีความเหลื่อมล้ำมีคนจนคนรวย คนรวยก็โคตรรวยอะไรอย่างเงี้ย คนจนก็จนมากอะไรเงี้ย แต่ว่าคอมมิวนิสต์คือคือทุกคนเท่ากัน ทุกคนห้ามมีทรัพย์สิน ฉะนั้นใครมีทุกอย่างก็จะต้องตกเป็นของรัฐบาล คือคอมมิวนิสต์เนี่ยถ้าผู้นำดีมันก็ดีไปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดผู้นำไม่ดีอ่ะทุกอย่างตกเป็นของรัฐบาลแล้วผู้นำโกงกินขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นยังไง สตาลินพอทำแบบนี้ปุ๊บแน่นอนว่ามีคนขัดขืน แล้วก็ถูกจับไปอยู่ในค่ายกักกันนะคนที่ขัดขืนอ่ะเขาบอกว่าคน Russia ช่วงนั้นตายไปเป็นสิบล้านคนเลยนะโหประชากรเยอะจนถึงขั้นตายได้เยอะเป็นสิบล้านเลยนะก็คือจากช่วงเวลาเนี้ย แล้วก็สตาลินเนี่ยได้ปกครองประเทศเนี่ยอยู่ถึงสามสิบกว่าปีด้วยความเข้มงวดเคร่งครัดมากฉะนั้นออฟเดาเอาว่าที่เห็นคน Russia ยิ้มยากหรือว่าเหมือนเป็นคนที่ต้องอยู่ในกฎระเบียบเนี่ยก็คงจะมีผลมาจากช่วงคอมมิวนิสต์นี่แหละคือตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะต้องบอกว่า Russia การปกครองยังเป็นคอมมิวนิสต์ก็จริงแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมีส่วนผสมของทุนนิยมเข้ามาแบบเยอะแล้วไม่เหมือนสมัยนั้นแล้วก็มีเรื่องของระบบนารวมอีกใช่ไหมไม่มีใครเป็นเจ้าของที่นาก็คือทุกคน ที่เป็นเกษตรกรก็มาทำนาร่วมกันผลผลิตก็ส่งให้รัฐบาลอย่างเงี้ย และรัฐบาลก็ค่อยแบ่งปันส่วนมา แต่มีเหตุการณ์สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงของสตาลินก็คือสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ออฟเคยพูดว่าเอ่อช่วงนั้นเนี่ยฮิตเลอร์เนี่ยของเยอรมนีเนี่ยปกครองยึดไปได้แทบจะทุกประเทศทั่วยุโรปใช่ไหมเหลือห้อยไว้แต่อังกฤษที่ฮิตเลอร์ยังยึดไม่ได้ใช่ไหมแต่ฮิตเลอร์มาพลาดท่าที่ไหนรู้ป่ะ มาพลาดท่าแพ้ให้กับรัสเซียนี่แหละ คือไม่ใช่ว่ารัสเซียเก่งนะ แต่รัสเซียมันใหญ่คนมันเยอะ <laughs> เยอรมันประเทศเล็กกระปิดเดียวต่อให้ยึดประเทศอื่นเข้ามาได้คือยุโรปทั้งทวีปก็ยังใหญ่ไม่เท่าครึ่งหนึ่งของรัสเซียเลยอะไรอย่างเงี้ยฮิตเลอร์เนี่ยจู่โจมยึดเมืองของรัสเซียมาได้เรื่อยๆจนถึงมอสโก เขาบอกว่ายึดได้ถึงเก้าร้อยวันเลยนะ แต่ว่าเก้าร้อยวันก็ยังไม่แตกนะคือตอนนั้นสตาลินก็เกือบจะเพลี่ยงพล้ำเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นมีคนเยอะก็จริงแต่ว่าไม่มีคนเก่งเลยเหตุผลเพราะว่าสตาลินฆ่าทิ้งไปหมดแล้ว ในช่วงที่คนขัดขืนนั่นแหละสตาลินฆ่าทิ้งไปหมดแล้วแต่ได้กำลังเสริมมาจากไซบีเรียคือมาช้าไงพอมาปุ๊บก็ฮิตเลอร์พลาดท่าเลยกลายเป็นว่าเยอรมนีช่วงสงครามโลกครั้งที่สองต้องแพ้ให้กับรัสเซียแล้วทหารของเยอรมนีก็ตายไปเป็นล้านเหมือนกันฉะนั้นที่ออฟเคยบอกถ้าเกิดใครฟังประวัติเยอรมนีที่ออฟเคยพูดเนี่ยที่บอกว่ารัสเซียนี่เป็นอะไรที่ทุกคนที่เข้าไปโจมตีสุดท้ายจะต้องย่อยยับหมดตั้งแต่สมัยนโปเลียนและย้อนไปอีกเป็นร้อยปีที่นโปเลียนก็มาบุกรัสเซียสุดท้ายก็นโปเลียนผู้ยิ่งใหญ่เกือบจะครองโลกได้แต่ก็แพ้ที่รัสเซียเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอืมโอเคกันทีนี้จุดเปลี่ยนของรัสเซียเนี่ยต้องบอกว่ามาจากหลังจากยุคสตาลินเพราะว่าสตาลินปกครองได้สามสิบกว่าปีคือถ้าเกิดใครมาเที่ยวที่เนี่ยคืออ๊อฟยังไม่ได้ไปทั้งประเทศนะแต่อ๊อฟมาที่เซนต์ปีเตอร์เนี่ยเห็นได้เลยว่ามีแต่รูปปั้นเลนินแต่ไม่มีรูปปั้นสตาลินเลย แล้วก็ชื่อสถานที่อะไรก็เลนินหมดเลยใช่ไหมไม่มีชื่อสถานที่เป็นสตาลินเลยเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยตอนช่วงคอมมิวนิสต์แรกๆเนี่ยเคยถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเลนินกราดคือเมืองของเลนินเพราะเลนินมาปฏิบัติการที่นี่ส่วนมอสโกอ่ะเปลี่ยนชื่อเป็นสตาลินกราดเสร็จแล้วพอสตาลินเสียไปก็กลับมาเป็นมอสโกเหมือนเดิม <laughs> พอสตาลินเสียชีวิตไปปุ๊บคนที่ขึ้นมาแทนก็คือนิกิต้าครุชชอฟซึ่งถือว่าเป็นโชคดีของคนรัสเซียแล้วที่คนนี้มีความคิดที่ไม่เหมือนกับสตาลินคือได้ผู้นำที่ไม่โหดมาปกครองแล้วฉะนั้นคนนี้เป็นคนที่เริ่มผ่อนคลายความเข้มงวดของคอมมิวนิสต์แน่นอนว่ามันจะเปลี่ยนทันทีไม่ได้มันก็ค่อยๆผ่อนลงมาเรื่อยๆตั้งแต่เปลี่ยนระบอบการปกครองจนถึงนั้นเนี่ยคือเป็นโซเวียตอยู่ใช่ไหมเวลาผ่านมาจนถึงคนสุดท้ายที่เราต้องจำชื่อก็คือมิคาอิลกอร์บาชอฟซึ่งคนนี้แหละเป็นคนที่ตั้งใจจะเปลี่ยนประเทศอย่างแท้จริงเขาก็มีแผนปฏิรูปประเทศเลยนะเรียกว่าเปเรสทรอยกาอะไรเนี่ยไม่ต้องจำชื่อหรอกแต่ว่าคนเนี่ยเป็นคนที่อยากจะให้รัสเซียเนี่ยได้ก้าวหน้าเหมือนกับประเทศอื่นใช่ไหมก็จัดการปฏิรูปอะไรใหม่หมดเลยปุ๊บสุดท้าย นำมาซึ่งความล่มสลายของโซเวียต คือมันไม่ใช่ว่าปฏิรูปนี้แล้วโซเวียตล่มสลายนะ แต่ว่ามันหึ่มหึ่มกันอยู่ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วว่าเพราะว่าโซเวียตเนี่ยก็คือเป็นแหล่งรวมของประเทศต่างๆ มากมายเป็นสิบประเทศใช่ไหมฉะนั้นเขาก็อยากจะแยกประเทศอยู่แล้ว เหมือนไปยึดเขามา แล้วเขาก็อยากจะแยกประเทศมาตั้งนานแล้ว ฉะนั้นกอร์บาชอฟปฏิรูปประเทศปุ๊บ ก็เกิดการขอแยกประเทศ ฉะนั้นประเทศที่อยู่ใต้ Russia ทั้งหลายที่มีคำว่าสถานสถานนั่นน่ะ อันนั้นน่ะคือประเทศที่เคยอยู่ในสหภาพโซเวียตมาก่อน แล้วก็ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอ่ะที่มีการทุบกำแพงเบอร์ลินก็แล้วกัน <laughs> นั่นแหละคือจุดที่สหภาพโซเวียตล่มสลาย คือมีการประกาศเลยแบบว่าชักธงของโซเวียตลงแล้วเอาธงของ Russia ขึ้นแทนนั่นคือการประกาศล่มสลายของสหภาพโซเวียตในสมัยของกอร์บาชอฟนั่นเอง คือสรุปว่ามันไม่มีอะไรที่อยู่ยงคงกระพันคอมมิวนิสต์ก็คือเหมือนเป็นแนวความคิดที่ดีที่ต้องการให้ทุกคนเท่าเทียมกัน แต่ว่ายังไงมนุษย์ออฟคิดว่ามนุษย์ก็มีกิเลส มนุษย์ก็อยากจะมีความฝัน อยากจะก้าวหน้ามากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ ฉะนั้นแนวคิดที่ให้ทุกคนเท่ากันจะดีแค่ไหน แต่สุดท้ายก็อยู่ได้แค่ไม่กี่สิบปี ก็ต้องมาถึงจุดจบ ทิ้งท้ายนิดนึงก่อนจบ ก็คือใครที่มาเที่ยวประเทศ Russia แล้วคิดว่าคนรัสเซียนิสัยเป็นยังไงเนี่ย คือนิสัยจริงๆ ลึกๆข้างในเป็นไงไม่รู้นะ แต่ว่าที่แสดงกับนักท่องเที่ยวก็คือนิสัยโอเค ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในระดับหนึ่งเพราะเรามาที่เนี่ยเราก็เห็นแบบว่าบางคนก็มีบ้างที่มาช่วยบอกทางเรา หรือว่าอัธยาศัยค่อนข้างดี คือไม่ใช่แบบว่าลึกลับน่ากลัวแต่อย่างใด แต่ว่าเขาก็อาจจะเป็นคนที่ยิ้มยากนิดนึง
แต่สำหรับจีนะ คือตอนเนี้ยเราผ่านมาได้แค่
เก้า
เก้าวันเอง ก็ยังพูดอะไรไม่ได้เต็มปากอะนะว่าคนรัสเซียเป็นยังไง แต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็คือคนเหมือนเรา ถามว่าเวลาเราไปขึ้นรถเมล์ในกรุงเทพอะจะมีอยู่ดีๆมีคนยิ้มให้เราไหม เวลาขึ้นรถเมล์ขึ้นรถไฟใต้ดินเขาก็หน้าบึ้งกันทั้งนั้นน่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติอะ
อืมใช่ใช่
คือจะมาหาว่าคนรัสเซียหน้าบึ้งก็ไม่ได้นะ ซึ่งจีไม่ได้คิดว่าคนรัสเซียถึงขั้นหน้าบึ้ง แต่ว่าไม่ได้ยิ้มง่าย <laughs> อย่างเช่นว่าเด็กๆอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบจะเฉยๆหน้าเฉยๆประมาณนี้มากกว่าแล้วก็การปฏิสัมพันธ์
อืม
อย่างเช่นเวลาเราไปตุรกีอย่างเงี้ยเราแค่ยิ้มมุมปากหรือว่าอมยิ้มนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเข้ามาคุยเข้ามาทักแล้ว หรือว่าเราเวลาเราไปซื้อของหรืออะไรอย่างเงี้ยเราคุยเล่นแหย่เล่นหรืออะไรนิดๆหน่อยๆยาวแล้วแต่ว่าของที่ Russia เนี่ยแหย่แค่ไหนก็ไม่เล่นด้วยเว้ย
<laughs>
หรือเวลาไปซื้อของอย่างเงี้ยเรายิ้มให้หรือว่าเขาก็ไม่ได้สวัสดีเรานะแบบเวลาปกติเราไปเยอรมันอะไรอย่างงี้เขาก็จะแบบว่าฮัลโหล อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ hello นะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันที่นี่เขาจะไม่สวัสดีว่ะจีคิดว่ามันเหมือนเมืองไทย <laughs> นิดๆเหมือนคนไทยนิดๆแต่แค่ว่าคนไทยยิ้มง่ายมีอะไรกูยิ้มไว้ก่อน
ยิ้มพร่ำเพรื่อเกินไป
ยิ้มพร่ำเพรื่อ
เราก็ติดเชื้อมาเหมือนกัน ก็แค่อยากจะเล่าให้ฟังว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด คนส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในโลกเนี่ยออฟเชื่อว่าเป็นคนดี ฉะนั้นมันจะมีแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่เอาเปรียบคนอื่นหรือทำไม่ดีหรืออะไรเงี้ย
มันก็มีทุกที่แหละคนที่ไม่ดีอย่างเมื่อเช้านี้ที่ตอนมืดๆอยู่เงี้ยจีก็ไปยืนอยู่คนเดียวใช่ไหมออฟยืนอยู่อีกฝั่งแม่น้ำหนึ่งจีก็ยืนอยู่อีกฝั่งแม่น้ำหนึ่งแล้วตรงนั้นมันเป็นจุดสวยไงจุดวิวสวยจะดูสะพานเปิดอ่ะแล้วตรงนั้นอ่ะมันมีกลุ่มคนผู้ชายสักห้าหกคนอ่ะเขาก็สูบบุหรี่เขาก็คุยกันเสียงดังหรือไงแต่เขาก็ไม่ได้มาทำอะไรเรานะเขาไม่ได้มาแซวไม่ได้มาอะไรเรานะแต่เพียงแต่ว่าเราก็ไม่กล้าไปเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกที่มันก็มีแบบนี้หมดแหละมันไม่ได้ว่ารัสเซียมีประเทศไทยไม่มี
อืม ประเทศไทยก็มี
ประเทศไทยก็มีใช่ไหมทุกที่มันก็มีหมดสรุปแล้วในความคิดของจีคือ Russia ก็ไม่ได้แตกต่างจากเมืองไทยไม่ได้แตกต่างจากยุโรปอะไรมากก็คือคนปกติไม่ได้เลวร้ายไม่ได้แย่ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
อ่า แล้วก็สุดท้ายก็คือมีอยู่สองคนที่เราได้คุยด้วยสามีภรรยา พอรู้ว่าเรามาจากไทยแลนด์ปุ๊บว่าประเทศคุณสวยมากเลย ทำไมคุณถึงมาเที่ยวประเทศเรา <laughs> เอ๊ะ
ฉันอิจฉาเธอมากเลย
ฉันอิจฉาเธอมากเลย เอ๊ะ ยังไงนี่ คือเหมือนกับว่าคนไทยก็อิจฉาคนยุโรป ส่วนคนยุโรปก็
อิจฉาคนไทย
เออ ก็ ก็ไม่ใช่ทุกคนนะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นมุมมองที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน โอเค ก็จบนะครับ